พรชนกเครื่องเสียงสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอตู้เปล่าค่ะ ตู้เปล่าเป็นตู้ สิบแปด นิ้ว บุพรมอย่างดีนะคะ เป็นตู้เปล่า สิบแปด นิ้ว อันนี้เป็นดอกสำหรับดอก สิบแปด นิ้ว มีตะแกรงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในบุพรมนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นฮอนค่ะนะคะสำหรับใส่ดอกฮอน ขนาด หกคูณสิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้บุพรมอย่างดี ด้านด้านนี้ก็บุพรมนะคะ บุพรมให้ อันนี้คือหูจับ มืดหน่อยนะคะ อ่า หูจับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวหมุนให้เห็นด้านหลัง อ่า ด้านหลัง ไม่ค่อยชัด มืดหน่อยนะคะ เพราะว่าห้องนี้ไฟไม่ค่อยดี พยายามจะหมุนให้เห็น พยายามจะหมุนให้เห็น อ่า นี้นะคะ ใกล้ๆ มืดหน่อย มืดหน่อย ค่ะ ก็ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทรงคางหมูค่ะ เป็นทรงคางหมู เออ หมุนกลับมาเหมือนเดิม ที่จับถนัดมือ อ่า อันนี้เป็นตู้เปล่านะคะ ก็คู่นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เหลือคู่สุดท้ายแล้วนะคะ เหลือคู่สุดท้ายแล้ว มันจะเข้าหน้าฝนแล้ว เดี๋ยวเผื่อว่าห้องเนี้ย บางทีก็เวลาฝนตกอะค่ะ มันจะชื้นนะคะ หรือบางทีก็มีน้ำไหลเข้ามานะคะ เราก็เลยจะรีบปล่อยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่มีการต่อรองแล้วนะคะ รับสินค้าได้ที่หัวหมากซอยเก้านะคะ หรือว่าท่านไหนอยู่ใกล้กับบ้านเอื้ออาทรร่มเกล้า เขตลาดกระบัง ก็แจ้งได้เลยค่ะ สามารถนัดรับที่นั่นได้นะคะ เหลือหนึ่งคู่สุดท้าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทมารับเองค่ะ ไม่มีจัดส่งนะคะ ค่าส่งก็หมดแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ค่าส่งเกือบหมดแล้วนะคะสำหรับตู้คู่นี้ เพราะฉะนั้นไม่ขออนุญาตไม่ส่งค่ะนะคะ ราคานี้ขอให้มารับเองนะคะ พรชนกเครื่องเสียงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ